Deep Finder Freediving Camp ไอเดียเหรอคิดว่าเวลาปกติที่มีให้เรียน freedive มันน้อยไป
ในแคมป์จริงๆเราจัด Pool Session ให้ 3 วันเวิร์กช็อป Frenzel ให้ 1 วัน ก็คืออยู่บนบกด้วยกัน 4 วัน แล้วก็ออกทะเล 3 วันเต็ม
ก็รวมๆกันประมาณ 7-8 วัน ไม่ต้องนะก็คือเริ่มจากศูนย์ได้เลยแล้วก็คือเพดานของแคมป์อ่ะก็คือให้ถึง Advanced เลยคือทุกอย่างอ่ะมันไม่ได้จำกัดว่าจะต้องทำให้จบภายในแคมป์อ่ะอันไหนทำ skill ได้เก็บได้เราก็นับไว้ว่าอันเนี้ยมันมี requirement แล้วอะไรที่ยังเหลือยังขาดก็ไปตามเก็บเอาทีหลังได้ คือถ้านับ ratio มัน
ถ้านับ ratio จริงๆก็คือ
หนึ่ง
นักเรียน2ครู1ก็คือแบบแทบจะตัวต่อตัวแล้วอะ
ข้อดีอันหนึ่งของแคมป์คือเขามีโอกาสได้เจอคนเพิ่มเขาเจอปัญหาเพิ่มเขาได้เทคนิคเพิ่มซึ่งอันเนี้ยหาไม่ได้ในคอร์สปกตินะมันไม่ใช่ว่าครูจะรู้ทุกเส้นทางของการทำสิ่งสิ่งหนึ่งได้อะเพราะว่าครูแต่ละคนเขาก็มีประสบการณ์ในการ success เรื่องเนี้ยมาต่างกันเพราะฉะนั้นการยิ่งได้อยู่กับคนเยอะได้เจอคนเยอะๆมันอาจจะแบบเจอหนทางใหม่ๆ
มันพิเศษกว่าตรงที่ว่าเราได้ใช้เวลาด้วยกันเยอะกว่า อย่างบางคนมาเรียนเขาอาจจะไม่ได้แบบมีเวลากลับมาซ้อมบ่อยๆ แต่คนที่มาแคมป์คือเราได้เจอกันอย่างน้อย 7-8 วันไง มันก็มีความรู้จักมักคุ้นกันเพิ่มขึ้น แล้วมันก็กลายเป็นเพื่อนเป็นคนในชีวิตเรา ต่อให้เขาไม่ freedive ต่ออย่างน้อยเขาก็เป็นเพื่อนเราไปแล้ว